อุ้ย
โอ้โห about us โอ้โหแล้ว
โอ้โห
มันวาดอย่างนี้ปะวะ โอ้โห อันนี้เราจะมาดู บทสรุปกันนะ
กูเครียด
อันนี้โจทย์เลชชี่
ไอ้เหี้ยชี ไอ้เหี้ย
<laughs> กูผู้รับกรรมคนแรก <laughs> แม่งเปลี่ยนเลยอะ เมสซี่
กูไม่รู้ว่าสัตว์ อะไรต่อนงง
ของดูของปินมั่ง
ฮะ ไม่เห็นมีมาสักอันเลยตั้งแต่เล่นมาไม่เคยถึงกูเลย
อ๋อชิบหายแล้ว น่าจะเป็นกูเหรอที่เปลี่ยน มันต้อง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ไป
แล้วอะไรมาถึงกู
ไอ้เหี้ยแล้วกูไป
อ๋อ
ใบ้
สวีทโค
สวีทนะสวีท
ไอ้เหี้ย
กูเห็นว่าสวีทเลยแบบ
กูนึกว่าแบบไอ้นี่
สวีทโค
ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
กูกินข้าวอยู่กูไม่ได้อ่านเลยแบบ
โอเคกูพอเข้าใจแล้ว
พอเห็นภาพใช่ป่ะ
เออพอเห็นภาพแล้ว
ปราสาท
เฮ้ยมันคือปราสาทถูกปะวะ
เฮ้ยถูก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 
เหี้ย มันจะไปถึงฝั่งไหม
ตอนแรกกูจะตอบมาริโอไอ้เหี้ย
skill วาดรูปคือ
เฮ้ยอันนี้รอดอันนี้อันแรกที่รอดเลย
ไอ้สัตว์
คอโคไดล
เนี่ยกูว่าแล้วขี้ผลว่าลูก
จระเข้ <laughs> มี question mark ด้วยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยทุกคนวาดโอเคอยู่นะ เหมือนแหละไอ้เหี้ย กูโห กูนึกว่าของไอ้บอสแล้วรอบแรกอะ
ไอ้เหี้ย
ที่คอนโดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนมีคนเดาถูกด้วย ไอ้พัดตอบถูก
เอา
แล้วมึง
กูคิดว่าเบียร์
มึง
จบแล้ว
มึงไม่มึงก็ดูดิมึงดูตรงธงนี้ธงประเทศอะไรแล้วเจ้าของร้านชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยก็มึงวาดแก้วเบียร์ใหญ่อ่ะ
ของไอ้บอสอะ
เออ
ของไอ้บอสกูเหี้ยมากเลยอะกูไม่รู้มันคืออะไรเว้ย
โห เอ้ยทำไมกูไม่ได้วาดอันนี้วะ อ๋อกูรู้แล้วแม่งมาไง
ขอโทษ โอ้โหอันนี้เดียว
เมน
แล้วมึงดูกู
ไม่คือเขา
คิดไม่ออกเลยแบบ
ไม่คือแบบไอ้ชี่มันไม่ได้ผอมขนาดนั้นนะ
เออปินน่าจะวาดลิชี่ตัวใหญ่กว่านี้
มัน
ไอ
มึง ก็รอบนี้ก็ซอฟซอฟอยู่นะ
เฮ้ยไทยถูกเยอะมาก
อยากยกระดับขึ้นมาหน่อยวะ
ยากยาก
เห็น skill วาดรูปพวกมึงแล้วอดใจไม่ไหวตั้งโจทย์ยากๆหน่อย
ยากๆจังเลยวะ
คิดไม่ออกอ่ะ
มึง
โจทย์ยากๆแล้วจะคิดจากเปียวมันจากไหนวะ
เออแบบ เอ้ยแบบเดี๋ยวมันมาสดๆเลย
มึงก็ต้องคิดแหละ
มันมาสดๆเลยมา
โอ้โห กูไม่เคยคิวทันเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
กูเครียดมากเลยอ่ะ โอ้ shit
โอ้ shit man
what the fuck bro
แล้ว โอ้โหแล้วคือ
อะไรเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวกูอยากเห็นหน้าเจ้าของโจทย์อ่ะแป๊บนึง มาของกูก่อนเลย
อืมเหมือน
เหี้ยของมึงง่ายอ่ะ
มึงควรจะถูกอะมึงควรจะถูกกันนะของกูอะเอาจริง
ไม่คนอื่นเขาวาดแล้วมันดูดีจังเลยวะ
ๆมึงไม่ลงสีใช่ป่ะ
ไม่มึงดูของกูไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าแบบว่าไอ้แท่นจอดน้ำมัน
ของมึงมาแบบไต้หวันอะกูมั่นใจ
เออคุยเตะวะ
เฮ้ยของกูถือว่าทุกคนตอบถูกอยู่นะ ขอดูของปินเซตหน่อยครับ
พวกมึงบอกยากๆต่อมึง
เย็ดเค
เออเนี่ยอันเนี้ยแหละกูเขียนไม่ทัน
ยากมาก
เออเนี่ยยาก
ไม่ทัน
บายบาย
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะบีบถูก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอลิสมึงบีบถูก
เก่งจังอะ
ชิป แล้วมึงก็
แต่มันอยู่ในอ่างอาบน้ำด้วยนะ
แล้วมึงให้กูจบด้วยการอวยตัวเองนะ
ยัดแม่ขิงตัวเองว่ะขิงด้วยว่ะ
โห
กูอะนะกูรู้ได้ไงเหรอกูไม่รู้ด้วยซ้ำกูแบบ
มึ ง detail ไปปะวะ มึง detail ไปปะวะ แล้วใครจะไปรู้ว่าเป็นซินเดอเรลล่าวะไอ้เหี้ย เอาบอส
บอลลานเล่าอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมกูได้โจทย์เดิมไอ้เหี้ย
บอลที่พ่อมึงตาย
มาสิคะไอ้เหี้ย
แม่ง detail จัด เฮ้ย
คือกู <coughs> ตอนที่ตั้งโจทย์อ่ะกูสารภาพเลยนะกูเขียนไม่ทัน กูจะเขียนว่าห้องลิชชี่
เฮ้ย
แล้วกูก็เขียนได้แค่ลิชชี่
เขียนห้องวิชิตเหมือนกัน
เฮ้ย
เออแต่เขียนได้แค่
ทอ
ลิชชี่
มกับเจอรี่กู แค่
เขียนมึงไม่เขียนนะ
เชี่ยเอ้ย ไอสัตว์ผัวเมียแม่งวาดรูปตัวเองแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาก็มันใส่มาแบบนี้
ก็กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูรู้ว่าแบบไอ้ตัวเหี้ยหมากูงง
อ๋อ
ไม่คือแบบ
อันเนี้ยกูงง
พอ
เขียนไม่ทัน
ไม่คือกูจะเขียนว่าห้องลิชชี่เว้ย
นวด
โอ้โห
แต่พอมันเป็นใน iPad ใช่ปะ
โหโอ
มันพิมพ์ยากอ่ะ
อีปิ้นแล้วมึงรู้ได้ไงเนี่ย แม่งมีคำว่า
เอ้า ก็ถ้าขนาดนี้แล้วมันก็ต้อง
ต้องมีขยะ
แล้วกูเขียน ไอ้
มันถูกได้ไง
พร้อมยัง
โอเค
เดี๋ยวลองเล่นสตาร์ก่อนเดี๋ยวก็เก็ต
ไอ้เล่นไม่เป็นเล่นยังไง
ไม่เดี๋ยวกูอธิบายไปด้วยแล้วกันสำหรับคนที่เล่นไม่เป็น
อ๋อโอเค
กดสตาร์ทก่อนนะ
แล้วแล้ว
คิดไม่ทัน
คือที่ทำไมมึงเขียนยาวจัง
ไอ้เหี้ยกดไม่ทันนี่สัส้
โอ
เฮ้ยอันนี้อย่าพูดนะอันนี้อย่าพูดนะว่าเราได้อะไรกันมาอันนี้คือเราวาดไปนะ
ไอ้เหี้ย
โชคดีนะครับทุกคน
โอเคโอเค
มึงคือถ้ากดดันเสร็จแล้วยังไงต่อ
กูว่าทุกคนตอบได้แน่นอนกูรู้สึกว่ารูปกูมันสวย
เหี้ยไม่รู้เลย
เอาเชี่ย
เอ้ยแต่ถ้ามึงบีบผิดแล้วมึงแบบทำให้คนอื่นเขาวาดต่อแบบไม่ได้อย่างนี้นี่แบบทางมันก็จะเปลี่ยนเลยนะ
กูเห็นแล้วกูตอบได้เลยอ่ะ
ปั่นปั่นมันปั่นแต่วาดให้ตรงเหอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
คือทำไมผมได้โจทย์เดิมอีกแล้ววะ โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
โอ้โห
เหี้ย
พ่อ
โอ้โห
อะไรวะ
เย็ดแม่เยอะสัตว์
โอ
แต่มันต้องหลายๆคนถึงจะสนุกเว้ยอ้าว
้ อะไรวะเนี่ย
เอา
เย็ดแม่อะไรวะเนี่ย
เอาเหี้ย พวกมึงชอบหาเรื่องไงไอ้เหี้ย งานง่ายๆไม่เอา
อุ้ยเขียนไม่ถูกด้วยไอ้สัตว์
เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วกูจะวาดยังไง
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้
เชื่อว่าสวยสัตว์
เวลาแม่งหมดเร็วว่ะกูเขียนโจทย์ไม่ทันไอ้
ไม่รู้ว่ะช่างแม่ง
ไอ้เหี้ย
เหี้ย มึงมีเวลาให้วาดรูปเยอะเกิน
กูไม่ไปแล้วนะ
โอ้โหแม่ง ใครเป็นคนตั้ง
กูอยากรู้เลยว่าต้นตอมาจากไหนไอ้เหี้ย
กูรีบเขียนเสร็จเลยกูอยากรู้ต้นตอแล้ว
อันสุดท้ายแล้วเนี่ยไปแล้วไอ้เหี้ยเร็วๆทุกคน
กูขอดูหน้าหน่อยดิไอ้เหี้ย กูขอดูหน้าไอ้เหี้ยที่ตั้งโจทย์นี่หน่อย
กูอยากรู้เหมือนกันไอ้สัส กูว่าโจทย์แรกมันไม่ใช่อย่างนี้หรอกแต่กูว่าไอ้คนใบ้อะแบบ
มันต้องเขียนไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ เออว่ะไอ้เหี้ยคนใบ้อ่ะคน
ขอโทษได้เปล่า
ไอ้คนใบ้อะไอ้เหี้ย
เหลือใครว่าคนสุดท้าย
แล้วกูอยากเห็นแล้ว
ใครคนสุดท้ายมาแล้วมาแล้วไป
เครียดเลย เครียด
<laughs>
เหี่ยวซ่าเลยเหรอวะ
ทำไมกูไม่เห็นเจอเลยวะ
เฮ้ย
<laughs> ทำไมกูไม่เห็นเจอกูยังชอบคำนี้เลย <laughs> ระบำชาวเกาะไอ้เหี้ย
เราก่อเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
มึงไม่ได้ดูดิสนีย์เหรอวะ
มาจากไหน
อ้าว
เจนุ่นโบเฉยเลย
มาไอ้นั่น
เจนุ่นโบด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ย
นักร้องไอ้เหี้ยเอ้ยพันมึงมาเปลี่ยนเขาต่อแล้ว เหลือ
เหี้ย
เดี๋ยวกูว่าเอลซ่าของกูก็น่าจะเข้าใจง่ายอยู่นะ
เอ้ย Let It Go ไอ้เนิร์ดมึงไม่เคยดูเอลซ่าเหรอ Let It Go อะแม่งใบขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้ขี้
นะ
เออเหี้ย
ตอนแรกมึงบอกว่าอยากไม่อยากให้เขียนไม่อยากให้เขียนใช่ไหมกูว่าเขียนเถอะไอ้สัตว์
ลิชี่ทอด
ไอ้เหี้ยคือ
กูรู้แล้วความเหี้ยมันคืออะไร
<laughs> ไอ้เหี้ยคนใบ้ไอ้เหี้ยคือคนใบ้ไอ้โห เหี้ยแม่งมีชื่อกูมาต่อด้วยอ่ะ อ๋อกูรู้แล้วทำไมอ๋อกูว่ากูไม่ได้วาดอันนี้นะ
เหี้ย เหี้ย
อ๋อกูว่าแล้วของกูมายังไง กูว่าแล้วทำไมต้องเซ็นเซอร์ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาของคนต่อไปไอ้ไหม ดูของไอ้ไหม
ทำระบำชาวเกาะ
เฮ้ยมันมีโจทย์ซ้ำเหรอ
ไม่ไอ้นายมันทายไง
เฮ้ย ทายผิด
เกาะล้างห่างรัก
เหี้ย
เกาะล้างเลยนะไอ้เหี้ย อ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันมาจากไหนกูไม่ได้วาดดิ
ไอแลนด์นี้ ไอ้เหี้ยกูมองไม่ออกไอ้เหี้ย กูมองไม่ออกไอ้เหี้ย
เรือดำน้ำ
รักกันในเรือดำน้ำแล้วดูกูวาด
มันจะไม่ขึ้นคำว่ารักเลยไอ้เหี้ย
นั่งเรือดำน้ำเพราะรัก นี่คือจากบนน้ำมาอยู่ใต้น้ำแล้วตอนเนี้ย
เหี้ย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไปดูของอีพันต่อ
ฮะ
ไอจี
มีด้วยเหรอไอจี
มีด้วย
กูไม่ได้วาดนะ
ตอนไหนวะ
มันต้องเป็นแบบใบจน
กูว่า
ไอ้
ไม่ใช่
กูไม่ได้วาดนะ
นี่เหมือนธงชาติ
ที่ไอ้สัตว์กูแบบ มองที่อะไรก่อน
ไอ้ยี่ก็สีธงชาติมันมาอย่างนั้นน่ะ ไอ้ยี่บอล
ไม่ตอบด้วยซ้ำ
ปี
อ๋อคองโกนี่มันธงงี้เหรอ ก็
ใช่ เดี๋ยว
ไม่ของโกมันมีสอง
ตัวเหี้ยอะไรวะ
คือ
มันมีสอง
ไอจีอ่ะไอเหี้ยทำไมมันเป็นสีอย่างนั้นวะ
เรียกอะไรวะ
กูจำสีไม่ได้อีดอก
เออ ก่อแห่งสมบัติ ไอจีแม่ง
เครียดเลยอะ
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ก็ปั่นอยู่
มาของกูมาแล้ว
อ๋อ กูอันนี้กูมีวาดแสดงว่าไม่ต่างกันมาก
เออกูก็มีวาด
เนี่ยอันเนี้ยลำบากกู <laughs> ไอ้ยี่บอสไอ้ยี่บอสเดี๋ยวมึงดูของกูบอสเดี๋ยวมึงดูของกู บอสมึงดูของกู
ต่อวันพีชเลย
มีเหมือน
มึงแม่ง advance อะไอ้เหี้ย
อ่ะวาย
มีเหมือนมึงเป๊ะเลยบอส
พีท
ไอสัตว์กูขอร้องวันพีซ
ไอ้ที่กัปตันแจ็คสเปโร่กูกลายเป็นวันพีเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เชื่อมโยงอยู่ฮะ
วันพีลูฟี่หมวกฟาง
ลูฟี่หมวกฟาง
เอาเข้าไปไอ้เหี้ย ไททานิก
เหี้ย
เออไอ้เหี้ยไททานิกกับ
กูแม่ไททานิกกูแม่งเป็นวันพีซไปแล้วอ่ะ
ไททานิกกับวันพีซเออไอ้สัตว์
ดูของไอ้บอสดิ
เข้ากันที่สุด
ทีนี้กูเป็นลูกี้แล้วค่ะ
กูว่าของไอ้บอสแม่งต้อง
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะ
อ๋อนี่มึงจะตั้งโจทย์ให้ตัวเองเหรอไอ้สัตว์ กูวาดไม่ทันโทษที detail มันเหี้ยมเลย
คิดไม่ออก
ก็ถูกนะไอ้ใหม่ก็พูดถูกเมียบ่น
เฮ้ยมันไปอยู่ตรงไหนวะมันไปตกที่ตรงไหนอะ
ไม่มันจะแบบมึงจะได้จากคำ
มันไม่อยู่ในความคุ้นหัวเลยอะ
แม่
มึงได้จากคำที่คนอื่นเขาใบ้ไง
แม่ด่า วาย
ไม่อยากรู้ว่า
ไป
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่เหลือแค่วาย
อ๋อเนี่ย คำถามกูมันมาเต็มเลยสัตว์กูบอกเลย
คำถาม ไอ้เหี้ยกลัวเพื่อนไม่รู้
คำถาม คืออะไร
What's your name How are you ก็มาว่ะ
ปวดหัว
ไหน หลงถ้ำ
หลงทางท่ามกลางขุนเขา
หลง คือพวกมึง detail เยอะอะ
เหี้ยมันมีสี่แยกด้วยสัตว์
detail มันเยอะเกินไอ้เหี้ย
สี่แยกกันหมดเลย
แม่งค่อยๆเหลือทีละคำทีละคำเลยสัส อ๋อมึ
เฮ้ยทำไมมีแต่คนมีสี่แยกวะ
งเองเหรอ
กูไม่เห็นสี่แยกเลย
กูจะดรา
ไอ้เนี่ย
ม่าเฉยแบบ
ที่มึงอีกแล้ว
กูไม่
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู
โอ้โหแลมพาร์ดด้วย
คืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่คนไม่ดูบอลเขาจะเข้าใจไหมวะไอ้เหี้ยนี่เก่ง
ใช่ไหม
นักฟุต มึงสงสารคนไม่ดูบอลด้วยเนิร์ด โอ้โห ยืนงงในดงหญ้า กูว่ากูเจอตัวปั่นแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยตัวปั่น
มันเก็บยังไงวะ
เก็บผักไอ้สัส
เหี้ยพอเพียงด้วยสัตว์
เลย
ยังว่าได้อะ
นาฬิกา อ่า
คือมันไปถึงกูได้เฮี้ยมากกูบอกเลย
พี่หาเรื่องให้กูเซ็นเซอร์อีกแล้วอะ
ใครเขียนก่อนกูมึงรอดูนะ ไอ้เหี้ยกี้มึงอีกแล้ว
เหี้ย แม่งยังใบ้ได้อีกอะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีนาฬิกาแล้ว ไอ้ยี่ไม่มีนาฬิกาแล้ววัยรุ่นหาเรื่องกัน ห้าวเป้งนักเลงขาสั้นว่ะ
มันผิดที่มึงอ่ะลิชี่
ขอโทษขอโทษขอโทษเหลือใครอีกวะ ไอ้ที่นี่ตัวปัญหาร้านดังในตลาดหนึ่ง
อ๋อกูขอโทษ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮีย กูว่าเบาอัพเลยอ่ะ
กูว่าเนี่ยมันน่าจะถูกกันหมดเว้ย
มึงเชื่อป่ะว่ากูวาด About Us มา3 รอบแล้วไอ้สัส
จริง
เราได้มา 3 รอบวาดมา3
จริง
รอบ
กูคิดไม่ออกเลยเวลาแม่งกดดัน
ไอ้เหี้ย About Us แม่ง3 รอบแล้วนะ
เฮียแซดบอยด้วย
โอ้โหพันเอ้ย ชื่อร้านก็ไม่เลยกู
ไอ้สัตว์กูรู้ว่าดื่มกาแฟฟังเพลง
ไอ้เหี้ย เหมือนร้านชาไทยเลยไอ้สัตว์ เออดีนะคนตอบมันยังแบบเป็นสายเที่ยวอยู่ไอ้เหี้ย เหลือแต่กู๊ปเลยไอ้เหี้ยเอ้ย